นนช้างคลานเวลานี้ครับผม ท่วมสูงมาก แล้วเราจะเข้าบ้านทางไหนครับ ข้างหน้าตรงแยกไฟแดงบัวระวง คาดว่าน่าจะสูงมาก เพราะว่ารถเก๋งคันนั้นดูมิดไฟหน้าเลยครับ ดูครับ รถเก๋งคันสีขาวครับ คันที่กำลังฝ่าน้ำมา โอ้โห อย่างสูง เนี่ยครับ เราจำเป็นต้องลุยครับ เพราะว่าเราต้องเข้าบ้านครับตอนนี้ เป็นทะเลหมดแล้วครับ สุดยอด